สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องเมฆแล้วค่ะวันนี้เมย์มีรถ MPV ค่ะเป็นรถหรูครอบครัว7ที่นั่งนะคะมาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูเลยเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเสนอเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Alphard 2.5 SC Package นะคะปี 2023 วันนี้ให้ในราคา 3,190,000 บาทนะคะตัวรถและภายในเป็นยังไงนะคะไปชมกับเมย์ในคลิปต่อได้เลยค่ะแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ มาพร้อมกระจังนะคะ เป็นของ Alphard เลยนะคะ ส่วน กระจังหน้าค่ะ จะเป็นกระจังหน้าสีเงินนะคะ ตัดด้วยสีดำค่ะ มีเซ็นเซอร์รอบคันให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อมเลน LED นะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกค่ะเป็นเลน LED ออกศูนย์เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะบอกเลยว่ารถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ วันนี้อัดให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ ส่วนแม็กค่ะเป็นแม็กขอบ 18 ยางปี 2023 ติดตัวรถนะคะ บอกเลยว่ายางยังแน่นๆ ดอกยางอย่างนี้ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ ตรงหูกระจกค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะคะ มือจับเปิดค่ะเป็นโครเมียมมาพร้อมกุญแจ smart key เรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนใกล้ๆตัวรถสามารถกดปลดล็อกรถเปิดล็อกอัตโนมัติได้เลยนะคะ ส่วนภายในรถค่ะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ ส่วนประตูฝั่งคนขับค่ะมีระบบกระจกออโต้ให้ทั้ง4บานเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ กระจกปรับพับเก็บอัตโนมัติให้เรียบร้อยนะคะ และก็ยังมีตัวปรับเบาะตรง ประตูนะคะ ฝั่งคนขับให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ ตัว Alphard คันนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะเป็น ประตูไฟฟ้านะคะ เราจะปิดใช้เปิดใช้งานได้หมดเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็น multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์แบ็กให้1จุดบนพวงมาลัย รับสายวางสายนะคะคำสั่งเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็มี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะคะ ที่พวงมาลัยเนาะแล้วก็เรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 3,842 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในส่วนของจอค่ะเป็นจอทัชสกรีนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแอร์ค่ะเป็นระบบแอร์ Duo Auto แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ส่วนด้านใต้แอร์ค่ะก็จะเป็นระบบเกียร์ค่ะเป็นอัตโนมัตินะคะ มีกันลื่นกัน สะบัดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ Eco Mode ให้เรียบร้อยนะคะ ปุ่มจอดก็จะเป็น จอดออโต้นะคะ ลูกเล่นนะคะภายในรถนะคะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะภายในสะอาดมากๆนะคะกุญแจค่ะได้ครบ2ดอกเลยค่ะส่วนคอนโซลด้านข้างนะคะก็จะมีแอร์แบ็กให้อีก1จุดแล้วก็เป็นคอนโซลสีดำนะคะตัดด้วยลายไม้สวยๆอย่างที่เห็นเลยนะคะเป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสะอาดมากๆเลยนะคะ ในส่วนของประตูค่ะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะเบาะคู่หน้าจะเป็นหัวมิกกี้เมาส์นะคะมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะคะภายในก็จะสวยสะอาดอย่างที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะอันนี้เป็นคลิปเรียวๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากมาชมรถหรือทดลองขับนะคะได้เลยนะคะซันรูฟค่ะมีมาให้นะคะแอร์ราวมีให้ทุกจุดค่ะแล้วก็มีจอกลางนะคะเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะเป็นจอกลางติดรถนะคะกว้างขวางมากๆค่ะเป็นรถ MPV สุดหรูนะคะคันนี้ค่ะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสามารถ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของล้อค่ะลูกค้าก็จะได้ดอกยางแน่นๆอย่างนี้ไปได้ทั้ง4ล้อเลยนะคะมาดูในส่วนของท้ายกันบ้างค่ะในส่วนของท้ายค่ะจะได้เซ็นเซอร์นะคะข้างหลังให้อีกด้วยนะคะแล้วก็พร้อมกล้องนะคะส่วนไฟค่ะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟเบรกตัดกันแยกกันนะคะเป็นเลนแบบ LED นะคะคันนี้นะคะฝาท้ายยังไม่ได้อัปเกรดนะคะยังเป็นฝาท้ายแมนนวลนะคะแต่การเปิดก็ค่อนข้างที่จะไม่ยากลำบากนะคะเพราะว่าไม่หนักส่วนเบาะแถวที่3นะคะสามารถพับเก็บตาม ตัวอย่างได้เลยนะคะมีวิธีพับเก็บเบาะเพื่อได้วางสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะสำหรับรถครอบครัวคันนี้ค่ะตัวรถสวยนะคะบอดี้รถเดิมนะคะเครื่องนิ่มนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงสามารถติดต่อมาได้นะคะหรือว่าลูกค้าที่ดูผ่านทางช่อง YouTube แล้วสนใจนะคะเรามีไฟแนนซ์นะคะฝากเซ็นทั่วทุกประเทศนะคะโอนจองเข้าบริษัทได้เลยค่ะจองออนไลน์ได้เลยนะคะหากลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปแล้วชอบนะคะไม่อยากให้พลาดรถสวยๆนะคะรถบ้านที่เข้ามาใหม่ๆคันนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่มองหาแน่นอนนะคะในส่วนของราคานะคะก็ยังคุยกันได้ค่ะหากลูกค้าสนใจนะคะห้ามพลาดค่ะรถครอบครัวสุดหรูระดับพรีเมียมนะคะในราคา 3,190,000 บาทกับปี 2023 ถือว่าเป็นปีใหม่กันอยู่เลยนะคะแล้วก็ใหม่น้อยอีกด้วยนะคะ Toyota Alphard นะคะอย่าลืมนะคะวันนี้นะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่ชมแล้วนะคะฝากไว้พิจารณาด้วยค่ะหากสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามเมย์ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยหรือว่าสายด่วนได้ที่ 0803232539 นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ